เพื่อน เบี้ยสลัดนี่ซื้อมา4 วันแล้วนะคะ ก็เหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวใกล้จะกลับบ้านเก่า ก็เลย จะมาลงปลูกซะเลยนะ เพื่อนๆว่าจะรอดไหมนี่ วันนี้อากาศ10 องศานะคะ พรุ่งนี้เริ่มต้น ฤดูใบไม้ผลินะคะ ปลูกเลยค่ะ มาช่วยกันปลูกหน่อย ปลูกเลี้ยงนี้แหละค่ะ วันนี้วันที่ 20นะคะ ว่ามันจะรอดไหม เพื่อนว่ารอดไหม ช่วยกันปลูกเลยนะ ช่วยกันลุ้น รอดหรือไม่คะ มีความเห็นเป็นไง เม้นมาเลยนะคะ เม้นมาเลยเพื่อนเพื่อนจ๋า ปลูกแค่แถวเดียวเนาะ แต่ว่าที่เหลืออยู่นี่เราก็จะใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะ จะใส่มันอีก นี่เรามีมะกรูดด้วย วันนั้นที่เราโชว์ว่าเราซื้อมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ก็มาใส่กระถางเลย มันจะได้ รากมันจะได้ไม่งอ นี่ ง่ายมากเลย ปลูกผักในต่างแดนนี่ง่ายมาก เราไม่ได้เพาะเองค่ะ <laughs> เสร็จไหมเพื่อน นี่มะกรูดก็ใส่กระถางอย่างสวยงาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นจะล้มลงไปแล้ว นี่อันที่เหลือ ดินเรามีน้อยเดียวเราก็จะขยับขยายมันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เดินอันนี้ไว้เลย ยังไม่มีเวลาไปซื้อดินนะคะ ซื้อดินที่มันมีปุ๋ยมีอะไรพร้อมน่ะ ดินที่เขาหมักแล้ว ดินเราเองมันดินเก่า ปลูกมันนานแล้ว 2-3 ปีมันเปลี่ยนดินที ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ อันนี้ก็ปลูกไว้ก่อนเพราะว่า เอาลงดินไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะตายก่อน ต้นนี้เพื่อนว่าจะโอ้ยไม่รอดหรอกเนี่ยมันเปื่อยแล้ว เขาก็มีปุ๋ยใส่มันนะนี่ แล้วก็เคาะปุ๋ยใส่มันไปเลย อันที่มันนั้นแล้วก็เอาดินใส่ไปดินมันมีปุ๋ย ที่เขาปลูกขายจนมากเขาจะใส่ปุ๋ยมาเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็จะรดน้ำมัน รดอย่างนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำเย็นมากเลย น้ำที่เราเก็บน้ำฝนไว้น่ะมันเป็นน้ำแข็ง เราก็เลย แต่ก็จำเป็นต้องลดมัน กระถางนี้ก็ลด ลดลดลด เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว4 วันมาดูกันนะคะว่า จะงามหรือจะไม่งาม นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ต้นทิวลิปของเรานะคะดูสิ ถี่มาก ถี่มากดูสิงอกเต็มเลย แต่อากาศมันเย็นมันก็เลยยังไม่มีดอกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกัน ถี่จริงๆเลย ถี่แต่อันนี้นะ ต้นกุยช่ายนะคะกุยช่าย นี่กระถางเล็กนี่ก็มี มาคอยชมกันนะคะว่าจะออกดอกเมื่อไหร่ เห็นไหมคะดอกกุหลาบเรานี่ เริ่มแตกแล้วนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย